จักรภพจะ phone in เข้ามาลิงก์ skype เข้ามาครับเชิญอาจารย์สุนัยครับผม
ผมสสสุนัยนะครับอยากจะขอต่อเชื่อมจากความคิดของคุณเบนณวันนี้เนี่ยครับ เมืองไทยเนี่ยท่านทราบแล้วมันแตกเป็นเหลืองแดง ความฝันของทั้งเหลืองทั้งแดงและคนที่รักความเป็นธรรมนี่อยากเห็นความสามัคคีของบ้านเมือง แต่ วันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าคสช.ไม่ทำให้บ้านเมืองปรองดอง เพราะคุณประยุทธ์มีเจตนาชัดเจน ที่จะทำให้คนแตกแยกกันมากขึ้น ด้วยการใช้กฎหมาย ฝั่งเดียวครับ ถ้าใช้กฎหมายอย่างมาตรฐานดำเนินคดีกับคนผิดทั้งหมด ผมเชื่อว่าคนจะสามัคคีเองครับ ถ้าคุณประยุทธ์บอกว่า คุณยิ่งลักษณ์ผิดเพราะใช้งบประมาณไปจำนำข้าว ถูกดำเนินคดีเอาเป็นเอาตาย แต่ทำให้กรณีของคุณ อภิสิทธิ์ ประกันราคาข้าวเหมือนกันครับใช้เงินเหมือนกันหนักกว่าด้วยคือไม่มีข้าวเลยครับไม่ผิดครับ ไม่ดำเนินคดี พวกคุณอภิสิทธิ์ก็พอใจประยุทธ์ดี พวกคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกประยุทธ์ไม่ดีก็ยิ่งแตกกันใหญ่ ผมพูดนะครับว่า วันนี้ คุณประยุทธ์กำลังใช้วิธี ไม่ใช่แบ่งแยกและปกครองครับ แต่แบ่งแยกและควบคุม คุณประยุทธ์ ทำการโกงทุจริตชัดเจน พรรคพวกคสช.ทุจริตชัดเจนครับ เขารู้ดีว่า ถ้าประชาชนสามัคคีกันเมื่อไหร่นะเขาอยู่ไม่ได้ครับ ดังนั้นเมื่อเขาจึงทำให้ประชาชนแตกแยกมากขึ้น ตรงนี้ ผมฝากพี่น้องในอเมริกาในยุโรปในญี่ปุ่น และในหลายประเทศ การสามัคคีคนของคนในชาตินี้จำเป็นที่สุดครับ
ฮัลโหล
เพื่อจะล้มเผด็จการ เพราะถ้าฝ่ายเดียวมันล้มไม่ไหว แต่ว่ามันเป็นเรื่องต้องอดทนครับ เพราะว่าเราวันนี้เราถูกกระทำทำให้เหลืองกับแดงนี่ทะเลาะกัน
โอ้ ที่แรก โอ้ แต่ว่าในตอนนี้
ผมยังไม่ได้ฝันว่าพรุ่งนี้จะดีกันได้
คุณจักรภพ ผมไม่มี Skype ผมคุณจักรภพ
แต่ผมอยากจะบอกว่า คน
โทรหาผมมาได้
ถ้าเราแตกกันอย่างนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย หนึ่ง
เพราะว่าต้องเป็นเพื่อนต้องเป็นคุณจรเป็นคนกด
คนเสื้อแดงก็จน คนเสื้อเหลืองก็จน
ถึงจะได้เพราะว่าผมกดไม่ได้เพราะว่าพวกเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
สองจนจากประเทศไทยแล้ว มาอยู่อเมริกายังแตกกันอีก
ตรงนี้เขายัง
คนอยู่ในอเมริกาคนไทยก็น้อยกว่าคนลาวน้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
ไม่ทราบเหมือนกัน โอเคโอเคทำ
มาแตกกันเป็นสองพวก
นะ
มาแตกกันสองพวกก็ยิ่งแย่กันใหญ่ เราก็เดือดร้อนด้วยกันหมด เราก็ยากจนลงหมดทุกทั้งคู่ แต่ว่าทั้งหมดนี้มันต้องเริ่มต้นอดทนครับผมรู้ว่าท่านต้องอดทนเพราะคนที่เป็นเสื้อเหลืองนั้นกระทำในสิ่งที่เราไม่พอใจในหลายเรื่อง ผมคิดว่าวันนี้ทำความเข้าใจกันส่งสัญญาณที่ดีนะครับว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน วันนี้เราจนด้วยกันทั้งคู่ และที่สำคัญที่สุดครับ เรื่องที่ขัดแย้งวันนี้ผมเป็นนักการเมืองมา20 ปี 30 ปีแล้วครับตั้งแต่สภาท้องถิ่น บอกท่านได้เลยครับว่าไม่ใช่เรื่องของประชาชนเลยครับ มีคนเขาทะเลาะกันครับในตระกูลหนึ่ง แล้วเขายุให้เราทะเลาะกันต่อ มันเรื่องอะไร ดังนั้นวันนี้เหลืองกับแดงอย่าทะเลาะกันเพราะจนด้วยกันทั้งคู่และเรื่องที่ขัดแย้งวันนี้ไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคือ เราต้องมีประชาธิปไตย เราต้องร่วมกันพัฒนาประเทศชาติแก้ปัญหาความยากจนของคนไทยด้วยกัน ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ในต่างประเทศ แต่วันนี้ผู้ปกครองเนี่ยมันเห็นแก่ตัว มันจึงยุให้เราทั้งสองฝั่งแตกกันอย่างหนักเราก็ไม่รู้จะดีกันยังไงเพราะมันเจอหน้าสุนัยก็จะรอดสุนัยอย่างนี้ ผมก็ต้องอดทนครับผมก็อดทนผมไม่เคยตอบโต้คนเสื้อเหลืองจะว่าผมยังไงเพราะถือว่า ผมใช้หลักพระเยซูครับเขาทำไปเพราะเขาไม่รู้ แล้ววันนี้คนเสื้อเหลืองก็ตายครับ มันไม่ใช่ตายจากใครนะตายจากคนที่มันเคารพนะ แล้วตายอย่างโหดร้าย หมอหยองนี่เหลืองชัดๆนะ พันตำรวจตรีปรากฏที่ผูกคอตายในคุกทั้งที่ไม่มีที่จะผูกเชือกเนี่ยนะอันนั้นเหลืองชัดๆ แล้วถามว่าวันนี้ เฉพาะรับใช้ในชาตินี้ก็จะตายอยู่แล้วดันจะไปรับใช้ในชาติหน้าอีกเพื่ออะไร แล้ววันนี้เราต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม เราต่อสู้เพื่อความเสมอภาค มันผิดอะไร คุณทักษิณถ้าคุณจะโกรธเขาฟังสักนิดหนึ่ง เขาจะเอางบประมาณแผ่นดินที่เก็บภาษีมาได้เนี่ยกลับไปช่วยคนจน มันก็คือรัฐสวัสดิการธรรมดาในอเมริกานี่ โอบามาแคร์ก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคเหมือนกัน การเอาภาษีกลับไปช่วยประชาชนคนยากจนนั่นคือทางแก้ที่ถูกต้องที่สุด ดีกว่าบอกให้มันอยู่พอเพียงเฉยๆแล้วไม่ได้ทำอะไร ผมถามหน่อยว่าการแก้ความยากจนวันนี้ในโลกทั้งหมดเนี่ย มีประเทศไหนที่แก้ความยากจนโดยรัฐไม่ต้องช่วยอะไรเลยไม่มีเลย ใครก็รู้หมดแต่คนเสื้อเหลืองที่อยู่ในอเมริกาแกล้งไม่รู้ได้อย่างไร วันนี้คนเสื้อเหลืองในอเมริกาก็เอาโอบามาแคร์ รักษาพยาบาลฟรีมีบำนาญกิน แล้วทักษิณก็จะทำแค่คนแก่ได้600 บาทเนี่ยมันจะเสียหายอะไรล่ะ นั่นคือกับคุณทักษิณกำลังทำให้ประเทศเข้าสู่ภาวะสมัยใหม่ ใช้ภาษีของประชาชนกลับไปหาเขาอย่างเป็นธรรมเท่านั้น ดังนั้นต้องทำความเข้าใจชัดเจนได้แล้วนะครับว่าที่เราทะเลาะกันวันนี้ต่างคนต่างจนต่างคนต่างถูกแบ่งแยกและถูกควบคุมทั้งคู่ครับแล้วยุเหมือนจิ้งหรีดให้ปั่นให้เราทะเลาะกัน ดังนั้นเราต้องใจกว้างนะครับ ที่จะเปิดเรื่องนี้
ได้ไหมได้ไหม
ที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่เราจะต้องเอาชนะเผด็จการและสร้างประชาธิปไตย
ไม่มีที่นั่งนั่งกับฟาโรได้
พี่น้องครับ และสิ่งหนึ่ง ผมจะกราบเรียนกับท่านนะครับ วันนี้คุณประยุทธ์กำลังทำหน้าที่ ที่ทำลายประเทศชาติที่สุด ถ้าใครรักสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องฟังผม นั่นคือคุณประยุทธ์ กำลังทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยตัวมันเลยครับวันนี้ครับ ผมถามหน่อยนะครับ การเปลี่ยนผ่านราชการต้องเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ใช่
มันก็ควรจะเปลี่ยนผ่านอย่างเป็นระบบกฎหมายที่สากลก็ยอมรับ คือระบบกฎหมาย แต่คุณประยุทธ์กำลังในทำในสิ่งที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย วันนี้ คิดเอาเถอะครับ ในหลวงเนี่ย ทรงพระเจริญพระชนมายุขนาดไหนแล้ว แต่ยังแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไม่ได้เลยครับ แล้วถามว่าหน้าที่ตรงนี้ใครควรจะทำ
องคมนตรี
ประชาชนทำมาหากินเสียภาษีให้องคมนตรี ประชาชนทำมาหากินเสียภาษีให้รัฐบาล เสียภาษีให้คุณประยุทธ์และคุณประยุทธ์กับองคมนตรีไม่ทำแล้วประชาชนจะทำอย่างไร
ไล่มันออก
ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเราเอาความจริงอย่างนี้นะ บอกไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเนาะ ขอให้เกิดสตินะครับ แล้วเราก็จะเห็นแสงสว่าง แล้วเราจะได้มาร่วมมือกัน สร้างบ้านสร้างเมือง คุณทักษิณเก่งเท่าไหร่ ก็คงไม่ เก่งไปกว่าบุชมั้ง
เก่งกว่า
เก่งกว่านะฮะ จะเก่งกว่าแทชเชอร์ไหมครับ
เก่งกว่าคนอายุ
แต่เก่งยังไงก็ตามทีระบบประชาธิปไตยมันไม่ได้ให้อยู่นานหรอกครับ แต่วันนี้ ประชาชนถูกยุแย่จนกระทั่ง ไม่เข้าใจสิ่งนี้ว่าประชาธิปไตยนั้นเขาจะผันแปรไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับนักร้องลูกทุ่งเนี่ย คนฟังเพลงลูกทุ่งชอบยังไงขายล้านแผ่น ผมเห็น สดใสร่มโพธิ์ทองก็เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมเห็นนักร้องลูกทุ่งดังๆหลายคนก็ตกไปแล้วครับ แต่แปลกครับคนชอบเพลงไทยเดิมดันจะบีบบังคับให้คนฟังเพลงไทยเดิมเลย เพลงไทยเดิมมันก็ดังเพราะมันไปเรื่อยๆครับขายแผ่นได้เรื่อยๆแต่ว่าขายวูบวาบไม่ได้นะ ดังนั้นวันนี้ต้องเข้าใจนะครับประชาธิปไตยมันก็เหมือน นักร้องลูกทุ่ง กับนักร้องเพลงไทยเดิม ระบบโบราณก็เป็นนักร้องเพลงไทยเดิมเนาะมันก็ค่อยๆไปก็อยู่กันไปอย่างนี้สิครับ
เดี๋ยวนี้เราใส่ว่าจะว่ากินกันล่ะ
ดังนั้น วันนี้ครับ ผมขอให้พี่น้องเรา ใช้ความสามัคคีและก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับหลายคนมาจากซัคราเมนโตขับรถมาไกล หลายคนบินมาจากแคนาดา และหลายคนมีมติแล้วว่า เดือนพฤษภาเราจะมากันอีก นะครับเราจะไปชุมนุมกันจัดประชุมหาทางออกให้ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยจำนวนคนมากกว่านี้ และวันนี้ผมได้ทราบข่าวเดี๋ยวถามคุณจักรภพเองก็ได้ว่าจะมาหรือเปล่าเดือนพฤษภา
ให้มาเถอะ
นะครับ แล้วเท่าที่ผมรู้คนจากยุโรปก็จะมาครับ จะมาร่วมกับเรา ดังนั้นในการแก้ปัญหาของเราวันนี้เราต้องอดทน แต่แน่นอนที่สุดคือไม่อดทนเลยคือไม่อดทนให้ประยุทธ์อยู่ต่อไปนะฮะ เพราะคุณประยุทธ์ได้ละเมิดหลักการหลายเรื่องมาก อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับขอเพิ่มเติมหน่อย เรื่องการเมือง ไม่ได้รักษาคำพูดเลย ล่าสุด คุณประยุทธ์บอกว่าเลือกตั้ง 60 อาจจะไม่มีก็ได้ เห็นชัดนะครับ เห็นชัดว่าคุณประยุทธ์กำลังใช้ภาวะการของบ้านเมืองที่แตกเป็นสองฝั่งยืนเหยียบคนทั้งสองฝากครับ แล้วหาประโยชน์ให้กับตัวเอง ร่างรัฐธรรมนูญบอกว่าสส ถ้าพ่อแม่สมัครแล้วลูกห้ามสมัครสว แล้วทีมมึงเป็นนายกทำไมน้องชายมึงเป็นปลัดกระทรวงก็ยังหนักแล้วยังมาเป็นสมาชิกสภาได้ยังไงวะ มึงบอกว่า มันบอกว่า ถ้านักการเมืองโกงฆ่าเลยประหารชีวิต
มันก็ตายแล้ว
และทีคุณประยุทธ์
มันตายของเขา
รับผิดชอบเรื่องฆ่าประชาชนเป็นยังไงอ่ะ ก็ยิงประชาชนเองไม่ใช่สั่งทหารไปก็คุณพิสิทธิ์นะ
มือเปื้อนเลือด
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ดังนั้นผมว่าเรื่องอย่างนี้ครับคนทั้งสองฝ่ายจะต้องเห็นใจ ว่าบ้านเมืองนั้นกฎหมายมันถูกทำลายและมันเป็นยุทธวิธีของการมีอำนาจของเผด็จการโบราณ เผด็จการโบราณเนี่ยท่านไม่แปลกใจนะครับ วันนี้ในประเทศไทย ในขณะที่ลาวกัมพูชามีการเกษตรขนาดใหญ่หมดแล้ว ทำนาขนาดใหญ่ทำสวนขนาดใหญ่
ขอบคุณครับ
แต่ CP ทุนขนาดใหญ่ในเมืองไทย ไม่มีการลงทุนเรื่องการเกษตรขนาดใหญ่เลย
ไทยพอเพียง
เพราะอะไรครับ เพราะเผด็จการโบราณ ไม่ต้องการให้การปฏิรูปการเกษตรเกิดขึ้น เพื่อต้องการจะดองประชาชนคนยากจนมีคนละ3 ไร่ 5 ไร่ 10 ไร่ให้อยู่ต่อไป เพราะถ้าปฏิรูปเมื่อไหร่เนี่ยคนมันจะฉลาดขึ้นทันที ดังนั้นวันนี้มันชัดเลยนะครับว่า ไม่เพียงแต่ความเห็นแก่ตัวของผู้ปกครองเท่านั้น แต่กำลังทำให้ประเทศไทยล้าหลังกว่าหลายประเทศที่เมื่อก่อนตามเราไม่ทันกัน ใครมีเพื่อนที่ลาว ใครเคยไปเขมรไปดูนะครับ มีการลงทุนขนาดใหญ่ อยู่ในประเทศอย่างนั้นทางด้านการเกษตรครับ แม้แต่คนที่มีสตังค์อยู่ในเมืองไทยคุณเจริญเบียร์ช้าง CP ที่ลงทุนขนาดใหญ่เรื่องไก่ก็ไปลงทุนการเกษตรที่นู่นครับ ไปอยู่ข้างๆหมดแล้วไปสร้างความเจริญให้หมดแล้ว เพราะระบบโบราณของเราเนี่ย มันทำให้คนจนหนักขึ้น ดังนั้นถ้าคนไทยจนมากขึ้น คนทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงก็เป็นขี้ข้าเขาทั้งคู่ ก่อนที่จะถึงเวลาสำคัญ นะครับ คุณจักรภพจะเข้ามาคุยกับเรา ผมอยากจะบอกให้ท่านว่า วันนี้ฟังเรื่องนี้สำคัญมากคุณจักรภพจะเล่ารายละเอียดผมคิดว่าท่านรู้อยู่แล้วในบางเรื่อง ถามจะให้ชัดเจน ไม่ต้องเกรงใจไว้ถ้าถามอย่างนี้แล้วคุณจักรภพจะตอบได้ไหม ตอบได้ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะวันนี้แนวทางการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองมันแจ่มชัดหมดแล้ว นั่นก็คือ ระบบกำลังทำลายตัวเอง วันนี้เราไม่ได้เก่งครับ แต่เราต้องอาศัยความสามัคคี เพื่อที่จะให้ระบบที่มันกำลังจะพังทลายเนี่ย เหมือนต้นไม้ถ้ามันจะล้มมันล้มอยู่แล้วครับ แต่อย่าให้มันล้มมาทับบ้าน จงช่วยกันผลักต้นไม้นั้นให้ล้มไปทางแม่น้ำ เพื่อจะได้เป็นสะพานข้ามไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไป แล้วอย่าลืมถอนรากถอนโคน ถ้าจะถามว่าจะต้องถอนรากถอนโคนไหมตอนนี้รากมันเน่าหมดแล้ว ขุดทิ้งด้วยขุดทิ้งด้วย คนที่ทำให้ประชาชนตาสว่างนั้น ก็คือ คนที่กดขี่ประชาชนเอง มันกดขี่จนเพลินหมดแล้วครับ จนมันรู้สึกว่าการตายของประชาชนนี่มันเป็นแค่มดปลวกตายเท่านั้น ผมถามหน่อยเถอะครับ ระบบศาลก็พัง จับหมอหยอง จับพันตำรวจตรีปราคม และพวกอีกคน3 คนขึ้นศาล อำนาจไปอยู่ในศาลแล้วนะครับ ฝากขังกับศาลแล้วนะครับ ระหว่างที่ถูกจับนั้นก็ถูกก้อนผมหน้าตาบวมหมด ข่าวไม่กล้าลงแต่เราก็เห็นรูป แต่ที่ข่าวไม่ลงคือพอขึ้นศาลแล้วก็บอกศาลว่าผมถูกซ้อม โดยเหตุผลเนี่ยศาลต้องคุ้มครองแล้วใช่ไหมครับใครซ้อมคุณ ไอ้นี่ศาลไทยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าพอบอกว่าผมถูกซ้อมปั๊บกลับไปถูกเย็นฆ่าแม่งเลย
ไม่ทรมาน
ผมถามหน่อยนะครับว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการละเมิดอย่างยิ่งเลย ระบบศาลก็พัง ถามว่าใครทำลายระบบศาลครับอย่างนี้
ประยุทธ์
เจ้าของศาล
ผมถามหน่อยว่า คนที่ทำลายระบบศาลอย่างน้อยที่สุดจับตัวได้แล้วชื่อประยุทธ์ครับ ไอ้ที่จับตัวไม่ได้ว่ากันไปที ทำไมจับตัวได้มึงเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นคนคุมคุกครับ แล้วไอ้คุกนี้ก็เพิ่งตั้งขึ้นมาพิเศษเอาค่ายทหารออกกฎหมายประกาศให้ค่ายทหารเป็นคุกพิเศษกัน แล้วมึงก็เข้าไปตีในคุกพิเศษตายครับ แล้วรัฐมนตรีไม่ต้องรับผิดชอบ
เป็นผู้พิเศษนะ
เห็นไหมครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ย หลักฐานมาปรากฏชัดหมดแล้ว ต้องขอบพระคุณ พี่ชาวและพี่น้องทุกคนนะครับประเด็นนี้สำคัญมาก พี่น้องของหมอหยองก็มีครับในอเมริกา พี่น้องของพลตำรวจพันตำรวจตรีปากรมก็มีครับ อยู่ในเมืองไทยพูดไม่ได้เขาบอกว่าถ้าจะเอาไปเผา ก็เอาไปแล้วห้ามพูด แล้วรีบๆเผา แต่ว่าอยู่อเมริกาพูดได้ครับ ถ้าพูดไม่ได้แอบเซ็นชื่อให้ก็ได้ครับเป็นส่วนฟ้อง ผมว่าเรื่องอย่างนี้ครับ มันไม่ใช่เรื่องคนเสื้อแดงตายแล้วนะ วันนี้คนเสื้อเหลืองก็ต้องตายถ้า คุณไปทำผิดใจคนบางคน วันนี้ไม่ต้องพิสูจน์แล้วครับว่าประเทศไทย ประชาชนมีชีวิตเหมือนมดปลวก ดังนั้นตายเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ ท่านอาจจะแปลกใจว่าสุนัยกล้าได้ยังไงกูก็หนีมึงมาแล้ว พี่น้องครับ นี่คือเวลาของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุด ขอให้ท่านภาคภูมิใจกับที่ท่านทำงานวันนี้ ขอให้ท่านภาคภูมิใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ท่านมีส่วนร่วม รูปทั้งหมดที่หลายคนกลัวว่าจะไปปรากฏ ต่อคุณประยุทธ์ วันที่เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นวันนั้นคุณอย่าเอารูปไปโชว์นะที่ถ่ายรูปคู่กับสุนัย ผมจำความได้ว่าวันที่ราชวงศ์ชิงก่อนจะล้ม ซุนยัตเซนก็เป็นอาชญากรนะครับ ใครเป็นใครกับซุนยัตเซนก็กลัวจัง เดี๋ยวนี้ไปที่ Hall of Fame นะครับที่ซานฟรานซิสโกที่ชิคาโก เห็นรูปทุกรูปที่ถ่ายกับซุนยัตเซนโก้ทั้งนั้น และวันนี้ การเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยมันจะเกิดขึ้น ผมถือว่าท่านทั้งหลายที่นั่งที่นี่ท่านทั้งหลายที่เสียเวลามาจากทางไกลนะครับ ท่านจะได้รับความภาคภูมิใจที่สุดวันนี้ท่านไม่เห็น แต่วันพรุ่งนี้อีกไม่นานท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมีคุณค่าที่สุด พวกผมสองคน มาจากลี้ภัยมาทั้งผมและคุณจอม มาด้วยความยากลำบากต่างๆคงทราบนะครับ สิ่งที่เราทำวันนี้ เราอยู่ด้วยความภูมิใจ เราอยู่ด้วยกำลังใจที่พี่น้องให้กำลังใจ มีเงินมาไม่กี่แสนบาทครับผมติดตัว แต่อยู่ได้ปีกว่า เป็นไปได้หรอครับ ไอ้อยู่ได้ยังไงบอกไปไหนก็ไปนอนบ้านเขานู่นมาบ้านนู้นมากินไป ไปบ้านไปร้านพี่นิดหน่อยจนเกรงใจ ไอ้จะกินอาหารไทยอร่อยจะไม่รู้จะกินที่ไหน เพราะจะไปกินเขาบอกระวังร้านนี้เสื้อเหลือง เราก็ไม่กล้าไป พอเจอร้านเสื้อแดงก็ไม่เก็บตังค์อีก เราไปหลายรอบจนเขิน บอกอย่างนี้เลยนะผมจะไปกินตอนค่ำ บอกทำไมอ่ะพอเสร็จร้านแล้วผมจะช่วยกวาดร้าน เป็นค่าแรงงาน พี่บอกไม่ต้องละ พูดเสร็จเอากับข้าวมาให้อีกเอากลับบ้านอีกไปกินอีกหลายวัน ตอนนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่เรากำลังทำงานร่วมกันวันนี้ ขอให้ท่านรู้ว่า เรากำลังทำในช่วงการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ห้องประชุมแห่งนี้นะครับ ท่านเคยเห็นห้องประชุมซุนยัตเซนนะครับก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ เคยเห็นใช่ไหมครับ ผมไปเยี่ยม แล้วไปดู Hall of Fame ของการเปลี่ยนแปลงในหลายๆประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในตุรกี ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ฝรั่งเศสไม่ว่าที่ไหนครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนี่ยนะ ภาพอย่างนี้ เป็นภาพธรรมดาสามัญ แต่ จะบอกคุณค่าทางประวัติศาสตร์แห่งอนาคตของเรา ดังนั้นขอให้ท่านมีกำลังใจ มีหลายคนถามบอกอายุ พี่ก็มากแล้วสุนัยพี่จะเห็นหรือเปล่า ผมประกันให้พี่เลยครับว่า พี่ได้เห็นแน่นอนครับไม่เกิน5 ปีนี้ครับ ภายใน5 ปีนี้ท่านจะเห็นปีนี้ก่อนครับ เป็นจังหวะ ครับ ใครจะไปรู้ครับว่า สิ่งที่เราเห็นนั้นวันนี้ได้เห็นชัดเจนแล้วครับ ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูบ้านคนคนหนึ่งผู้หญิงที่สวยที่สุด ที่ใครก็เคารพอยู่ราชบุรีครับ วันนี้เหมือนสลัมเลยครับ ใครมีเพื่อนอยู่ราชบุรีช่วยโทรศัพท์บอกเขาว่าช่วยขับรถไปทีครับ นะครับจากราชบุรีไปอำเภอ อีกอันหนึ่งนะอยู่ริมถนนนะครับ ตลอดทางเรียบหมดครับพอถึงบ้านนี้นกหมดเลย ทั้งหมดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นตามกลไกของมัน เพียงแต่ขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกันสามัคคีกันนะครับ สามัคคีกันที่จะช่วยกันถ้าท่านถามตัวเองว่าเราจะทำอะไรได้บ้างสุนัย หนึ่งก็บริจาคเงินนะ สอง สิ่งที่ต้องการที่สุด ช่วยกระจายข่าว ที่เป็นจริงและก้าวหน้าตาสว่างให้คุณทราบมากที่สุด กระจายยังไงให้ถามพี่สุนงไว้ครับตอนนี้เป็นแกนนะ เรามีระบบเทคโนโลยีระบบไลน์กระจายข่าววันนี้ประยุทธ์มันปวดหัวมาก มันพูดเสมอว่า ทำไมไม่เชื่อแต่ข่าวต่างประเทศไม่เชื่อผมใครก็จะเชื่อผมล่ะ ใครก็จะเชื่อประยุทธ์ล่ะครับ แล้วอยู่ๆมันก็ให้สัมภาษณ์มันบอกว่า ใครที่วิจารณ์ผมนั้นไอ้จตุพรเนี่ยนะช่วยหาอะไรไปยัดทิ่มปากมันที เป็นนายกอย่างไง อันนี้มันอันธพาลแท้ๆดังนั้นนับแต่วันนี้ไป
ใช่แล้ว
ประยุทธ์ ไม่ใช่นายกของคนไทยแล้วครับ สำหรับคนเสื้อแดงไม่เชื่อมันมาตั้งแต่ต้น แต่วันนี้เราอดทนรอจนให้มันชัดเจนแล้ว และจะต้องประกาศสัจธรรมว่า ทั้งเหลืองทั้งแดงต้องสามัคคีกัน และมีมติร่วมกันได้แล้วครับตามมติวันนี้เนาะ ว่าคุณประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกของประเทศไทยแล้วและอย่าไปเรียกมันนายกต่อไปโดนมัน ส่วนหนังสือพิมพ์จะเรียกคนเรื่องของมึงเพราะอะไรเพราะคนที่ตั้งมึงหมดอำนาจแล้ว หมดสภาพแล้ว เอกสารทั้งหมดที่ประยุทธ์ใช้วันนี้ไม่ชอบธรรมเลย และ การดื้อรั้นของประยุทธ์คือการสร้างอาชญากรรม กับประชาชนครับขอบพระคุณครับ